ผู้ขาเบาเด้อหอยเน่าเตี้ยบนซ้อนปูหอยนี่
ปูหอย
หน้าเต็มเต็มพี่น้อง
พี่นี่นี่หอยโขง
นี่เนี่ยได้หลายหน่วยแล้วตัวหอยโขงอืมสองงามนี่
เอาคำว่านี่แล้วนี่จะได้มองละกำละยังไป
สวัสดีค่ะสวัสดี อีสานบ้านยายปิกวันนี้ พามาขัวหอยพี่น้องมึงเนี่ยมึงสภาพขัวหอยข้างใน กำลังมาจ้ะ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะหมานไหม
เอ้ย
สวัสดีนะคะ
ได้แล้วเฟซบุ๊กก็คือเก่าหันละจ้า
<laughs> เสมันก็ดูล่ะ โอ้ได้หลายแล้วต้นนี้เพิ่นมาที่หลังเพิ่นพี่น้องได้หอยโคงล่ะ
นี่น้องว่ามันกลนเอาอยู่พ้น
อืม ได้หลายแล้วได้หลายแล้วโอ้เขาเจ้า
มันอยากได้
โอ้หอยนี่หอยนี่หอยหยังนี่หอยบวง
อืมให้เขาไปสดหมองหนึ่งนี่นะโอ้แซ่บ
อันนี้หอยเชอรี่ เอาหอยอันอันนี้บ่มีตัวนี้หอยหอยโขงไหม
มีอยู่หังจักหน่อยเดียว
อืมหมานแล้วพี่น้องหมานแล้ว ผู้ขาเบาเด้อหอยเน่าเตี้ยบนซ้อนปูหอยนี่
ปูหอย
หน้าเต็มเต็มพี่น้อง
พี่น้องปูหอย นี่
ได้ท้องผลมาก่อนเนาะ
ปูหอยปูหอย
ก็ได้แล้ว
นี่ดินี่หอยโขง
นี่เนี่ยได้หลายหน่วยแล้วตัวหอยโขงอืมสองงามนี่พี่น้องละ
เนาะหน่อยมันมุนไปเลย
ก้อยเนาะ
เมื่อนั้นเด้อแสบค่ะ
เจ้าเจ้าก้อยหรือบ่
เอาเจ้าก็ยังได้มากินน้ำกันอยู่นั่นแหละ
โอ้โอ้เอามาเฮามาน่ะบ่โอ้โอ้ยก็แซ่บเนาะมื้อ
ตุ่มมาเลยว่าสิไปปนมันเลยมาพอ
อืม มันซ้อนหัว หน่วยหอยเนาะ งามงามไป
นี่คนนี้
ไปบนน่ะ
มนโอ้ยยายกองดากมาเด้อยายกองดากมาเด้อ
เน่เน่หัวน้ำยังสิพี่น้องละ มึงนั่นล่ะ วิถีบุวิถี
เอ้ยน่ะ นี่แหน่
วิถีขัวหอยเออนั่งขัวจังซี่ได้มนป่าได้ยังนี่พี่น้องเอ้ยนี่ เห็นบ่นี่มีแต่ <laughs> โอ้ยนั่นทรหดเนาะหมู่เจ้าเนาะ หมู่ข่อยมา <laughs> ทรหดทรหดเนาะ ไปไป กำลังมาเดี๋ยวเพิ่นสิได้ นั่นล่ะเพิ่นพอแกงล่ะพี่น้อง ได้มีบ่ตะแตะบ่
ตัวโดนโดนพุ่นข่อยมาแต่พุ่นกำลังพอนไว้นึงนี่เออ
โอ้ห่างๆบ่ อ๋อ
เขาไปมองมองแม่นวลนั่นแล้วว่าหลาย
ห่างๆติ เตี้ย
มันถึงกันเนนั่นเดี๋ยวไปหู
มองนี่คือจืนอยู่
ผู้ใส่ละจืนอยู่นะแต่ว่ามันบ่ค่อยมีดอกหอย
จืนอยู่พี่น้อง ไป หาขัวก่อน ขัวบักหอยขัวบักหอย พี่น้องเอ้ย อิหยังน่ะนั่นตอกแตกตอกแตกสิแม่นโลดเด้ โอ้มาเหนียวเทแม่ เหนียวเหนียว เดี๋ยวมาบีออกเอาปัน บีออกเอาได้อยู่นี่ นี่ละหอย หอยจุบหอยขัวพี่น้อง อาขัวน้ำขางขางต้นไม้ ดังแตกแตกแตก แล้วก็จะดังแตกแตกแตก ตอกแตกตอกแตกอืม ตอกแตกนี่แสดงว่า
เพราะว่าอยู่ว่ายันอีหลาย้ายปีมามาเนาะ
เออ มาคือเก่าละ ว้ามาหมอนี่พี่น้อง เห็นละ อืมมามันห้อยเขาอยู่เนี่ย <laughs> ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ตัวใหญ่หอย ได้ห่างๆทีละตัว ว้าย <laughs> ใส่ นี่ไปกระตอกแตกตอกแตกเห็นไหม
คุณวันไล่หาเงินหนูหล่ะ
หัวหนึ่ง
เป็นสอง
จริงไงน่ะเพเว่ ตัวบนใหญ่ นี่ไปกระตอกแตกตอกแตก เขามีนะ จริงไงน่ะเพเว่ เขามาเล่นขี้ดินค่ะ กินตุ่มค่ะแถวๆนี่โอ้ย <laughs> อะไรแตกแตกอยู่นี่นะฮะ แตกแตกเห็นป่ะ แตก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  มันแบบมีมันก็แตกแตก ไปก็ไผ่ละ ตะแตะตะแตะ
มาหันก็ไปเอื้อนใส่อยู่ มามาเด้อดิไปขว
อืม หอยนั่นเนี่ย หอยกวางบ่ อืม
เด็กน้อยเฮามันก็บ่คือเด็กน้อยแล้วเนาะ
โอ้ย อืม อืมเหนียวดิทบุ เหนียวจัง เหนียวจังเหนียวจัง นี่ปอกแปกปอกแปกอยู่เด้ อยู่เสร็จละ ปอกแปกอยู่เสร็จละบาน อ่ะนี่เด้ ปอกแปกปอกแปก อืม เหนียวมันล่ะ นี่ยาก อืม โอ้โหจะกิดตุ่มได้พี่น้องเอ้ย เห็นปะ ปอกแปกปอกแปก หมุนอยู่ในป่าได้อยู่นี่ ตอกแตกตอกแตกอยู่ มีบ่ โอ้ย <laughs> สามหน่วย โอ้ย เอาใส่กระเป๋าได้อยู่นี่ เอามนเข้าไปในป่า แล้วจังขัวมาใส่ ใส่กระเป๋าเอาใส่กระเป๋าไว้ก่อน
ว่ามันหมุนไป
มันหมุนคักเลยเนาะ
เอามีดบ่
แนวใดพี่น้อง กำลังได้ซ้ำ หอยหอยหอย หอยกาบก็มี เอา ว่าน่ะโอ้ย สนะ ลองเพลงลองเพลงให้ฟังแหน่ขัวหอยไหม มันมนอย่างเดียว <laughs> นี่มองมนบ่เยอะในทางน่ะ เดี๋ยว บ่แม่มก็ตากแดดเถอะลูก โอ้ย หลานสาวบ่ย่านแดดพี่น้องเลย <laughs> กินข้าวกับบ่เอื้อนผู้ใดมึงแหน่กินข้าวผู้เดียวมันย้ายท้อง กินข้าวกับหยังเลยเย็น
มาเด้อพี่น้องเอ้ยเพียงไปเก่ง
มนปลาเลยนี่พี่น้องนะเออแนวกินเพิ่นมาแตะลิตนแต่ ปิ้งปลาตัวเดียว <laughs> กับแจวนี่ล่ะเดี๋ยวแนวกินแซ่บในป่าพี่น้องเอ้ย
จะพาไปกินละของแสบอีสาน
อ่าของแซ่บอีสาน <laughs> กินข้าวผู้เดียว
ปิ้งปลากระเกี่ยวบอง
<laughs> มากับหลานใหญ่ผู้หนึ่ง <laughs> คนอยู่ในป่า
หลานมาเด้อ
บ่แม่นหลานน้อยเด้อนั่นหลานใหญ่พี่น้องเอ้ย <laughs> เอาขวาซะแม่นางเจโลอยู่หั่นน่ะ
ไม่กินข้าวไหมลูก
ก็กำลังได้ซ้ำนี่พี่น้อง
แล้วก็ได้
กำลังได้
มันยังวันจีบ่ได้เนาะยังไปพอ
ยายท้องเพิ่นมาก่อนเนาะ
มาก่อนกับซีมือเหมือนเด้อค่ะ
หาขวาต่อ <laughs> เอา เอา